กิน Omakase หัวละเกือบหมื่น
กินโอมากาเสะหัวละเกือบ เลือกร้านที่พรีเมียมที่สุดหมดถ้วยเลย my god หมดถ้วยแล้ว Omakase กับอาหารอินเดีย Omakase นะวันนี้นะคะเราจะไปกิน Omakase กัน ซึ่งคุณกวินเลี้ยง <laughs> อะไรอันนี้คืออะไรตื่นเต้นจริงปะกวินเนี่ยไม่เคยกิน Omakase เลยแต่ว่าชอบดูใช่ไหม
ไม่เคย ชอบอยากไปกิน
และเขาอ่ะก็คือเป็นคออาหารญี่ปุ่นมาก เพราะว่าอยู่ชอบกินแซลมอน วันนี้เนี่ยก็เลยพามานะคะ แต่ว่าอยู่จ่ายนะ baby เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยพรีเมียมมากนะคะ ทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในร้านเลยถึงร้านแล้วนะคะโอเคไหมไปกันเลย นี่เลยนะคะ โหทุกคนแค่ร้านก็แบบดูสวยแล้วใช่ไหม go สวัสดีค่ะ ห้องรับรองนะคะ เพื่อที่จะรอเวลาของเรานะคะ Time to eat enjoy to eat ตอนนี้เราก็นั่งรออยู่แบบ2ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายกันอีกทีก็คือตอนเราเข้าไปนั่งรับประทานแล้วนะคะทุกคนฮัลโหล
สำหรับตัวนี้จะ on top ด้วยคิมิโชยุนะครับผมจะเป็นโชยุที่มีส่วนผสมของไข่แดงอยู่ด้วยนะครับผมดอกไม้สามารถทานได้ครับคือดอกฮานะโทคิโซะครับเป็นดอกแมวหวาน
คือกุ้งหวานจากฮอกไกโดหวานมากฉ่ำมาก
กุ้งฮอกไกโดหมักด้วยโชยุแล้วก็ดอกพวกเนี้ยเธอกินได้หมดเลยนะ
ไหนดูสิไหนดูสิไปเลย
กุ้งหวานมากกลมกล่อมมาก
happy ไหมโอเคไหม Omakase กับอาหารอินเดีย
เอามา
Omakase นะ
ด้านบนครับจะเป็นโมมิจิโอโรชิครับคือหัวไชเท้าปรุงรสนะครับผมตัวนี้ก็อยู่ในช่วง season ของคากิด้วยนะฮะ
เอาจริงนะแบบนี้คือไม่มีวันหาได้
นิ่มหอยนิ่มเนื้อแบบไม่มีกลิ่นคาวหอยนิ่มนิ่มนุ่มและสดมาก
อันเนี้ยมันต้องเสิร์ฟเย็นมันเป็นหอยฮอกไกโด
หอยมันต้องเสิร์ฟเย็น
มันเป็นหอยฮอกไกโดไง
อ่าฮะ
ความสดของมันอะดูสิแบบเนื้อมันยังแบบยังฉ่ำอยู่เลย
เนื้อฉ่ำๆเลยนะจ๊ะไปเลย
จุ่ม โอ้โออิชิ
โออิชิใช่ไหม
โออิชิ
อันนี้คือตับปลา อันนี้คือเป็น signature ของร้านเลยนะคะ อันนี้ดีมากแล้วก็แบบ
ดีอ่ะ
ตัดกับวาซาบิ นิ่มๆละมุนอ่ะดีมากอยู่ลองไหมอยู่ลอง
อันนี้เพิ่งเมนูที่3นะรู้สึกแบบตื่นเต้นกับเมนู
เนาะ
ที่เหลือที่จะมาจริงๆ
ใช่
ต่อไปจะเป็นโนโดคุโรชิโอยากินะคะ ระวังร้อนนะคะ
เชฟบอกว่าให้กินเปล่าๆก่อนก็คือเมื่อกี้กินเปล่าๆแล้วคือแบบไม่ได้พูดมากต่อไปก็จะลองบีบมะนาวนิดนึงนะคะ เชฟแนะนำว่าระวังร้อนนิดนึงนะคะ เป็นปลากระพงที่อร่อยมากแต่เคยกินมาแล้ว
ต่อไปนะครับ
เนี่ย
อาวาบิครับหอยเป๋าฮื้อจากชิบะนะครับผมสำหรับตัวนี้ทางเชฟจะนำไปนึ่งกับสาเกครับเป็นเวลา 6-8 ชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปจะเป็นฮาวาบิครับหอยเป๋าฮื้อจากชิบะนะครับด้านล่างจะเป็นคิโมซอสครับผมซอสที่ทำมาจากตับของหอยเป๋าฮื้อนะครับสำหรับตัวนี้ครับวิธีการทานคือ 1 ชิ้นนะครับจิ้มทานคู่กับตัวซอสก่อนนะครับแล้วก็ที่เหลือค่อยคลุกให้เข้ากันนะครับผม
โอเค แม่เจ้า อร่อยมาก อร่อยมากไม่ไหวแล้ว
ปลาหมึกแบบเราเจอคนที่เรารักมากกว่าอยู่แล้วนะ ปลาหมึกตัวเนี้ย
อาโอริอิกะครับผมปลาหมึกหอม
ถ่ายยากนะ เป็น
เมื่อกี้เชฟบอกว่ามันเป็นเกลือที่แบบเหมือนเค็มเหมือนเกลือทั่วไปอ่ะ แบบอร่อยกลมกล่อมแล้วก็แบบเป็นปลาหมึกที่แบบหวานนิ่มแล้วก็สดมาก very good วาซาบิจะมีแบบซ่อนเร้นข้างใน ให้เราเนี่ยได้ challenge ว่าแบบกินไปแล้วก็ได้กินได้แบบรสชาติของความอร่อยแล้วมีวาซาบิแบบเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวให้ยูลองแล้วกันนะ
ชิกากิได
มันพูดยากจริงๆนะ
ยูน่าจะชอบ
ปลาหมึกมันมีเนื้อแบบเนื้อหนึบเนื้อที่ว่ามันเต็มปลาหมึกปกติไม่มีเนื้อแบบนี้ เป็นผักพวงลายเสือ พูดเล่นอร่อยมากวาซาบิแบบโคตรสดโคตรโคตรสดอะแบบ
สดสดมาก
ตื่นเต้นมาก เห็นเขาปั่นกับมือนะเมื่อกี้เนี่ยปั่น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 
ครับจะเป็นมากุโระจากแบรนด์ยามายุกิครับตัวนี้จะเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับและความพิเศษของแบรนด์นี้ครับจะเป็นแบรนด์ที่เลือกปลาทูน่ากับกลุ่มลูกค้าเท่านั้นนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยทางแบรนด์ต้องทราบก่อนนะครับว่าร้านนั้นใช้ข้าวสายพันธุ์อะไรครับรวมไปถึงน้ำส้มที่ใช้ปรุงรสด้วยครับว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับหลังจากนั้นทางแบรนด์เขาจะเลือกทูน่าที่เหมาะกับร้านนั้นให้นะครับแต่ไม่ใช่แค่มากุโระในเฉพาะที่ญี่ปุ่นเท่านั้นครับแต่จะเป็นมากุโระแบบที่ดีทั่วโลกเลยจะรวมอยู่ในแบรนด์ยามายุกินี้นะครับ
อืมอร่อยมาก
มันกินแล้วมันสดมันนิ่ม รสชาติมันดีอ่ะเอออร่อยอ่ะ ฮัลโหลเอาบุหรี่ครับ
อร่อยมากอร่อยแบบ เนื้อนิ่มอะไรขนาดนั้น
ตัวนี้นะครับจะแนะนำให้เลือกทาน
มันเป็นทูน่าติดมันแบบอร่อยมาก อร่อยมาก
กินเมไดครับเป็นกระพงแดงน้ำลึกนะ
กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมาก อร่อยไหม
โคตร เนื้อเขาให้เน้นมาก
กุ้งลายเสือจากคาโกชิมะครับ
เนื้อดีมากเนาะเนื้อนุ่มดีมากแฟนตายไปแล้วนะคะ อร่อยจนแบบ เข้าไปสู่สวรรค์
กุ้งลายเสือเหมือนยกมาจากญี่ปุ่นอะแล้วมาใส่เข้าปากเราเลย
แล้วก็หอมพริกนะครับจะ on top ด้วยคาราชินะครับผมคือมัสตาร์ดญี่ปุ่นนะครับตัวนี้จะมีรสชาติเผ็ดนิดหน่อยครับแต่กลิ่นคาราชิเนี่ยจะเข้ากันได้ดีกับคินเมไดเลยนะครับ คินเมได
มากิน
ปลากระพงน้ำลึกนะครับต่อไป
เอายะ
คินเมได
ยากิ คิมิได
เชส อร่อยมาก
เนื้อแบบนิ่ม
อยู่บอกว่า
บาฟูดูนี่ครับอุนิพันหนำสั้นจากฮอกไกโดครับ
ปูนี่
เขาเนี่ยมันเค็มมันกลมกล่อมมันตัดกับสาหร่ายได้ดี
แล้วกลิ่นสาหร่ายแบบกลิ่นดีมาก
มันสดแล้วแบบมันละลายคือกินปุ๊บละลายในปาก
ละลายเลย
ละลายจริงๆแบบงงมาก
ทานมาปุ๊บแบบ ละลายเลยอะแล้วแบบเขาใส่ส้มยูสุด้วยใช่ปะมันตัดกับส้มยูสุได้ดีมากอะแล้วแบบรสชาติค่อยๆซ่อนเร้นขึ้นมาแล้วแบบ ปลาไหลคือนุ่มแล้วสดแล้วกลิ่นดีหรือกลิ่นหอมแบบเป็นรสชาติที่อธิบายได้ยากอะแต่รู้แค่ว่าแบบมาที่นี่คือคุ้มมากถ้าอยากกินอะไรที่แบบอย่างเงี้ยแบบตะโกนไม่ได้เพราะว่าลูกค้าเขาเยอะแต่มันแบบ
ตัวส้มที่เขาขูดข้างบนใช่ป่ะมันทั้งตัดเลี่ยนแล้วมันทั้งแบบ add flavor เข้าไปต้องมาลองเขาบอกว่าซุปต่อไปอ่ะต้องกินร้อนๆมาแล้ว
โอเค กบ เอาจริงปะ สาเป็นคนที่ชอบซุปมิโซะมาก แล้วสากล้าบอกได้เลยว่าจะไม่เคยกินซุปมิโซะที่ไหนที่อร่อยเท่าที่นี่มาก่อน ซุปมิโซะที่นี่คือไม่มีคำพูดแล้วคือแบบอร่อยมาก แล้วเดี๋ยวมีไข่หวานด้วยกลิ่นของซุปมิโซะคือดีแบบดีมากดีไม่ไหวแล้ว โอ้โห my god <laughs> อยู่ หมดถ้วยเลย my god หมดถ้วยแล้ว
ติดใจ
โอ้โห
ทำให้คลุกให้เข้ากันก่อนแล้วก็
กลิ่นหอมมาก ไม่ได้กลิ่นคาวเลยมันไข่หวานที่แบบอร่อยภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรนะ
โออิชิเดสหรือว่าสุโกยอย่างนี้ก็ได้
โออิชิ สุกุเป็นเมนูสุดท้ายแล้วก็คุยกับเชฟว่าแบบโออิชิอร่อยมาก
บอกว่า กินก่อนจะกินของหวานเป็นการตัดของคาว หอมแล้ว โออิชิ
คือแบบนุ่มละมุนเนาะกลิ่นหอม
โออิชิค่ะ
ขอบคุณครับจริงๆตัวไข่หวานก็จะเป็นหนึ่งใน
เชฟของเรา
signature ของทางร้านด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าไข่หวานตัวนี้จะทานเพื่อที่จะปรับรสชาติครับก่อนเข้าของหวานนะครับของหวานตัวนี้จะอยู่ตัวไข่หวานเนี่ยครับจะอยู่ระหว่างของคาวแล้วก็ของหวานเพราะว่าตัวนี้นะครับจะมีส่วนผสมของไข่ชิโรมิเป็นปลาเนื้อขาวบดแล้วก็กุ้งอยู่ด้วยนะครับผมก่อนที่จะเข้าของหวานก็จะต้องทานไข่ตัวนี้ก่อนนะครับ
ของหวานเป็นอะไรคะ
ของหวานวันนี้จะเป็นวาราบิโมจินะครับซึ่งจะเป็นโมจิสดที่ทำใหม่รอบต่อรอบเลยนะครับผมตัวนี้จะ top ด้วยผงถั่วคินาโกะครับแล้วก็ดอกซากุระหมักเกลือนะครับน้ำเชื่อมตัวนี้จะเป็นคุโรมิสึครับน้ำตาลอ้อยจากโอกินาวานะครับสำหรับตัวนี้ทางเชฟแนะนำให้คลุกให้เข้ากันก่อนแล้วก็ทานนะครับแต่ว่าตัวนี้ต้องคลุกให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับเพราะว่าถ้าคลุกไม่ดีอาจจะสำลักผงถั่วคินาโกะได้นะครับตัวนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ
ต้องคลุกให้เข้ากันเลยเชฟบอกนะคะ เชฟบอกว่าให้คนให้เข้ากันเลยนะคะทุกคนเพราะไม่งั้นอาจจะสำลักได้นะคะ นี่นะคะ ก็จะกินแล้วค่ะ แล้วก็ต้องกินคู่กับชาร้อนนะคะ ลืมบอกเมื่อกี้ตัวไข่หวานเป็น signature ของทางร้านด้วยนะคะทุกคน
ยังไงบ้าง
เราจะอีกถ้วยหนึ่ง แป้งโมจิเขาอะปั้นมาแบบนิ่มละมุนมากถั่วของเขาอะมันหอมมากกินไปแล้วแบบยังรู้สึกติดใจแล้วแบบ อยากจะอีกรอบนึงกินเข้าไปอะอยู่มันจะรู้สึกมันอธิบายยากมันแบบมันเหมือนกินอะไรนิ่มๆแล้วมันค่อยไปในปากแล้วมันแตกว้าอย่างเงี้ยเราจะกินอีกอัน เชฟกำลังทำให้อีกรอบสองอร่อยจนต้องขอเพิ่มนะคะเราต่อไปกินชากันนะคะ ชาคือหอมมากไม่เคยได้กลิ่นชาที่หอมขนาดนี้มาก่อนนะ กินของหวานเย็นๆใช่ไหมคะแล้วก็มากินชาร้อนๆเข้าไปแล้วแบบเดินกลับไปพร้อมกับความแบบอิ่มสุขอิ่มใจนะเดี๋ยวก่อนกลับเนี่ยเราก็จะอธิบายถึงร้านนี้นิดหน่อยนะคะว่าทำไมสาถึงเลือกกินโอมากาเสะครั้งแรกกับแฟนที่ร้านนี้นะจ๊ะทุกคนแล้วรู้ไหมว่าทำไมเราถึงพายูมาร้าน sushi อิซิสึ
เอาจริงๆนะ เรารู้จักร้านนี้
จริงปะทำไมยูถึงรู้จักร้านนี้
เรารู้ว่าแบบเชฟของเขาอ่ะใช่ป่ะล่ะเคยเป็นแบบเหมือนเป็นซูเชฟ
จริงเหรอ
ใช่จากร้านที่ว่าแบบดังแบบค่อนข้างดังในญี่ปุ่น
คือแบบเป็นมือขวาอย่างนี้เหรอ
เป็นมือขวาใช่
โอ้ my god ยูรู้เหรอเราอุตส่าห์เก็บเป็นความลับ
ยูรู้เหรอ
รู้สิก็เราถึงพายูมาไงเพราะว่าการที่
ไม่คือ
เราจะพายูมากินโอมากาเสะครั้งแรกเราก็ต้องเลือกร้านที่พรีเมียมที่สุด เพราะเรารัก
The best
you the best ที่สุด
เพราะ ว่า
แล้วก็ร้านเขาอะได้รางวัล3 ปีแล้วจริงๆรางวัล
3 ปีซ้อน
OAD ด้วยซึ่งรางวัล
เออ
OAD เนี่ยนะคะไม่ใช่ไก่กานะคะเห็นไหมคะว่าการพาคุณผู้ชายมาร้านอาหารกินโอมากาเสะครั้งแรกของชีวิตของคุณผู้ชายเนี่ยมันก็ต้องมีการศึกษาร้านอาหารโอมากาเสะที่
ศึกษา
the best ที่สุดถึงต้องพาอยู่มาแต่สากวินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยแล้วก็อยากเห็นเราทำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้
ใครอยากมากินนะครับต้องมาร้าน sushi อิชิสึ
อยู่สุขุมวิท39นะคะก็ฝากร้านโอมากาเสะที่นี่ด้วยอร่อยมากนะคะวันนี้เนี่ยลาไปแล้วเนี่ยอิ่มมากวันนี้ก็คือนอนฝันดีนะคะนอนฝันถึงอุนิใครวะแล้วแต่อยากกินอีก
อร่อย
<laughs> เดี๋ยวกลับมาอีกแน่นอนนะคะร้านนี้ค่ะ
ไข่หวาน
วันนี้เนี่ยไปแล้วนะบ๊ายบาย